สวัสดีครับผมเคนและวันนี้เราจะมาเล่นเกม ROV กัน ซึ่งวันนี้เคนก็จะไปลงแรงค์จัดอันดับนั่นเอง ด้วยตัวละคร Ormarr ไปกันดีกว่า ปกติเคนก็จะดูเพื่อนๆเลือกนะครับว่าเขาเลือกกันตัวไหน และเคนก็จะเลือกตัวที่ทีมยังไม่มี ก็จะเห็นว่าตานี้รอบนี้ตัว carry ของเราจะเป็นตัวแวนนะครับ แต่ว่าปกติเนี่ยคนเราเขาจะไม่ชอบแวนกันใช่ไหมถ้าเกิดมีแวนแล้วจะรู้สึกไม่ดี รู้สึกว่าทีมต้องแพ้แน่เลย แต่อันนี้เคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นแล้วแต่คนนะ ถ้าคนเล่นเป็นนะแวนแม่งน่ารำคาญโคตรแม่งเก่งมาก จะยิงบ่อย stun ไปไหน เคนแมวหนีมาเล่นเกม ก็แมวบ้านเคนชื่อกาฟิลครับ ก็แวนชื่อฟิลเลิฟ ก็เลยบอกว่าแมวหนีมาเล่นเกม <laughs> โอเคแล้วไปลุยกันในเกมกันเลยดีกว่า ทีมฝั่งนู้นเขาเลือกแบทแมน อลิส ทาร่า ไวโอเลต แล้วก็กิลเดอร์นะครับ มีตัวหนาถึง 2 ตัวคือทาร่า กิลเดอร์ และเพิ่มความน่ารำคาญด้วยอลิส ป่าเริ่มเกม อัพ skill 2 ก่อนเลย แล้วก็ดูเซตของเนี่ยเคจะจัดตามของ 007x นั่นแหละครับ ที่เขากำลังฮิตๆกัน โดยออกเป็นรองเท้า Hermes Select ก่อน ไป อ่ะ จะไปป้อมบนแต่ว่าคิดไปกันให้นาคอสก่อนดีกว่า มันต้องมีคนมาแย่งแน่เลย เห็นแวบๆไหม เห็นกิลเดอร์แวบๆไหม เมื่อกี้เห็นอยู่ กันให้ก่อน ก็ถ้าบุกถ้าแอบไปเอาฝั่งตรงข้ามไม่ได้เคนก็จะกันให้จนกว่าเนี่ยนาคอสจะเอา buff เสร็จเนี่ยฮะกิลเดอร์ย้อนกลับมาเลยเห็นปะ มันพยายามจะมาป่วนนาคอสเรา นาคอสเสร็จแล้วเราขึ้นไป กันเลนต่อเข้าเลนบน เลนบนก็มีอลิสอยู่คนเดียวนะ ตรงกลางก็มีกิลเดอร์ด้านล่างก็มีไวโอเลต โดนก่อนเลย ซุ่มซุ่มซุ่ม ขนาดรู้อยู่แล้วนะว่าอลิสเนี่ยต้องไม่ใช่อลิสแบบว่าเปราะบางแน่เลย แต่ก็ยังเผลอคิดอยู่ดีว่าอลิสแม่งต้องเปราะบาง ดูดิ โดนอลิสกดอ่ะ อลิสมันเอาใหญ่เลยเว้ย ดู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 รัวใหญ่เลยเว้ย โอ้โห ทำอะไรไม่ได้ ได้แต่วิ่งวนไปวนมา พุ่งโห ดูเลือดมันลด จะหนาไปไหน นี่2 skill ลดไปยังไม่ถึงหลอดเลย มังกรเกิดแล้ว แล้วก็ทีมเราได้ first blood ไปแล้ว ดูอลิสมันซุ่ม เฮ้ย ติด เขิน จังหวะเมื่อกี้เครู้สึกเหมือนกับว่าโดนอลิสกดดันแปลกๆคือมันมาถึงนี่เลยปะ มันให้ความรู้สึกแปลกๆเคเลยคิดว่าเฮ้ยแม่งมังกรเปล่าวะเลยไปแอบไปเดินไปดูแม่งใช่ว่ะ โดนเอามังกรไปเลย โหดูดิ ดูมันทำ อยากจะตะโกนว่าอลิสกู Ormarr นะกดกูจังวะ ไอ้บ้า นี่เปิดไมค์บอกเพื่อนนะฮะว่าเมื่อกี้เราพลาด มีความรู้สึกเหมือนกับว่าโดนอลิสกดดันแปลกๆเลยเดินไปดูมังกรแต่ไม่ทันแล้วตาย นี่จะเอากิลเดอร์เติม กิลเดอร์ต้องเป็นของเรา เฮ้ยเว้ยถล่มแม่งให้เละอลิส ไม่โดน ดูดิมันหนีเฉยเลยอ่ะมันหนีนาคอสไปเฉยเลยอ่ะอลิสตัวนี้มันฝีมือสูงจริง ดู ตรงกลางก็โดนมารุมมาตุ้มอยู่ครับแบทแมนไวโอเลตทาร่า อึส แบทแมนคิวช้างเราไปแล้ว ดงไปจะไปช่วย มาแล้ว ตึบกันให้เพื่อน กัน เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมีเราอยู่คนเดียว นี่ปั่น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 กันกันถอยอ้าวติด ชิปเป้ง กะจะเข้าไปแค่แบบว่าอ่ะเสร็จแล้วจะถอยแล้วนะโดนกิลเดอร์ดักแล้วโดนอลิสวางอีกโอ้โห นิ่งดิ มังกรตัวที่2เกิดแล้ว ศึกแย่งมังกรมาแล้วฮะ นี่ทั้งทีมเล็งจะเข้ากินมังกรอยู่นะ แวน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 ใจเย็นๆแวนใจเย็นๆ เลือดนิดเดียวเองแวนแวนใจเย็นแวนแวนอย่าเพิ่งตายแวนอย่าตาย เอ้า ตาย โดนทาร่าตบเมื่อไหร่ ทาร่าเรากันอยู่นี่หว่า ดูอลิสจะถึกไปไหนวะ สำรวจมังกรแป๊บไม่มี ขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวรีบวิ่งตามดูตึงโอ้โหตึง ดูเลือดมันลดนิดเดียว อะไรมันจะถึกขนาดนี้วะ ภาพเอาอีก มืออีกขอค่าหน่อย ขอค่าแป๊บเดียวอยู่นิ่งๆหน่อย ไม่ได้นะทำอะไรไม่ได้ก็ถอย เลือดก็เหลือครึ่งหลอดมานาก็ไม่มีจะทำอะไรมันไม่ได้จริงๆ เฝ้ามังกรเดี๋ยวดู นี่ฮะ พยายามแล้วนะโดนแล้วโดนโดนโลนทีเนี้ยโดนตายตายตายนาคอสช่วยฮะ ปึ๊บโหดูมันดิมันถึกขนาดไหน ตึบแบทแมนมาสั่งถอยฮะถอยถอยถอยนาคอสถอย เราหนีไม่ทันแล้วนาคอส ตายไป2ศพ เอาละครับตอนนี้สกอร์4-8ฮะเริ่มตึงฮะเราแจกไป2ตัวแล้วท่าไม่ได้เลย โหยเศร้า ป้อมบนก็กำลังจะแตกแล้วนะ อิลูเมียยิงอันติ ไม่ไหวป้อมล่างเราได้มาแล้วนะครับช้างก็เลยขึ้นมาเลนกลางเคนก็เลยจะไปกันข้างบน อ้าวไม่ทัน ไปตรงกลางไปตรงกลาง ตึง ปึ๊บอ้าวมีคีปทางซ้าย อ้าวไปตีคีปก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไป เดี๋ยวป้อมแตก เรียบร้อยไปช่วยเลนกลางนะฮะ มาลุมมาตุ้มกันอยู่ตรงกลางเลย อ๋อไอ้นี่แหละไวโอเลตนี่แหละ กิลเดอร์จ๋ากิลเดอร์ขอหน่อยขอค่าทีเดียว กันให้นาคอสก่อนนะครับ เดี๋ยวนาคอสโดนอะไรอีก แบทแมนตึง โอ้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 ใจเย็นแบทแมนแบทแมนใจเย็น หนีก่อนหนี นาคอสอย่าตายนาคอสแบทแมนแม่งเข้ามาล้วงถึงในป้อม จนแวนต้องบอกว่านาคอสเอาปืนให้หน่อย ทำไมแวนจะใช้ปืนเหรอ ปืนอยู่ไหนเดี๋ยวนาคอสไปหยิบให้ ไม่ตลก ตึง ตึงมากนะจุดนี้แวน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 ไม่ฆ่าปืนก่อนแวนฆ่าดิก่อนเหรอแวนแวนไม่ทันแวนอย่าแวนแวนอย่าทำอย่างนั้น แวนถอยไหมถอยกันก่อนไหมเดี๋ยวตายนะ แวนกิลเดอร์เลยเหรอ เฮ้ย เอ้ยเนี่ยปืนเนี่ยแวนแวนปืนแวนปืน ตอนนี้เริ่มรู้สึกว่าเราไปอไม่ work ก็เลยมาแยกดันบน แยกดันดันดัน คือพยายามจะแยกศัตรูให้ได้ให้แบบให้มันไม่รวมกลุ่มกัน แต่มันก็มังกรอีกแล้วครับมังกรตัวที่3ตัวที่4แล้วเนี่ย จำไม่ได้ละ มากันทั้งทีมพุ่งเข้าไปแย่งมังกรแย่งมังกรขอกูเถอะไม่ได้ เฟล แล้วก็ชีวิตก็จะหาไม่ด้วยตอนนี้ไม่ไหวแล้วขอหน่อยขอหนีหน่อยแป๊บเดียว หนีก่อนหนีเอ้ยนาคอสนาคอสนาคอสได้อย่าเข้าไปนาคอส โอ้ยโอ้ยขอค่าหน่อยนิดเดียวครั้งเดียวนั่นแหละอลิสได้แล้วหนึ่ง เลือดเหลือกระตึงเดียวครับหลอดเดียวอุ้ยแวนฆ่ากิลเดอร์ แวนแวนแวน อิลูเมียเดินสวยๆครับ ข้างล่างฮะกะจะเอาทาร่าให้ได้ไป4ตัวเอาได้ไหม ได้ไหมโอ้โหหนีเร็วชิบเป้ง โอเคล่าง ช้างไปดันป้อมล่างแล้วฮะ เราก็ จะไปดันป้อมบนเพื่อแยกมันออกจากมีคลิปตรงกลางอ๋อนาคอสมาแล้วไปดันป้อมบนต่อ ตอนนี้พยายามจะแยกให้ศัตรูแบบไม่จับกลุ่มรวมกันให้ได้เพราะว่าอย่างเคนอะเคนออไม่เก่งนะ แต่ถ้าแบบ จับมันแยกอย่างดันป้อมเงี้ยเคนทำให้มันแยกได้ เอาดันป้อมเลยแล้วก็ทิ้งคีปไว้เดี๋ยวศัตรูก็ต้องมากัน แล้วก็ไปรวมตรงกลาง มีแบทแมนขึ้นไปกันละหนึ่งตรงข้างล่างก็มีกิลเดอร์เราก็มาดันตรงกลาง ได้หมัดแล้ว ปึ้งช้างเข้าไปแล้วครับเข้าด้วย เอาป้อมก่อน ป้อมโอเค ทุบ ขอหน่อยขอชีวิตนิดเดียวขอชีวิตนิดเดียวขอหน่อยโอ้ยนืดเอ้ยบัตรได้พอดีขอหน่อย ไม่ได้ฮะตาย หนีครับหนีหนีครับหนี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 ดิหนี หนีแล้วมีอู้ตายหน้าป้อม แอะ
โหยหา ความรักความเมตตา
แล้วป้อมก็ไปด้วย นาคอสปึ้งเหลือแวนคนเดียวกูตายแล้วแวนหนีก่อนไหมหนีมาลึกๆของเมื่อไหร่จะได้ของอีกชิ้นหนึ่ง โอ้ยสองป้อม ตายแล้วเกิดแล้วครับไป ใจเย็นใจเย็นแวนใจเย็นนะแวน นี่แหละไวโอเลตนี่แหละ ไวโอเลตก่อนเลยนี่แหละนี่แหละ ฆ่าไวโอเลตให้ได้ก่อนนี่แหละ ตัวอื่นช่างแม่งไวโอเลตไม่ไหวแล้วฮะหนี แวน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 เข้าไปอลิสเลยเหรอเฮ้ยใจเย็นแวนอย่าไล่ไปแวนเดี๋ยวตาย เฮ้ยเอ้า เอ้าอลิสตาย เอ้า เอ้ยเอ้ยถอยถอยนี่นาคอสช่วยโอ้ยไม่มีใครตาย รอดฝั่งนู้นตายไป3อ้าวป้อมล่างแตก ไม่ทันนะ นี่ฮะ เมื่อเราจะดันนะอย่าห่วง skill ไม่รู้ดิเป็นเคนคนเดียวเปล่าโอเคไม่อยากห่วง skill เลยคือแบบพยายามจะแบบฆ่าให้เร็วที่สุด เพราะเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนไม่ทันโอ้ยนาคอสพยายามไปแย่งมังกรนะแต่แย่งไม่ได้โดนแบทแมนจัดการนี่ฮะลุมอิลูเมียเราโหดไปล่ะดูอิลูเมียนี่ฮะอิลูเมียฆ่าแบทแมนโดนไปดิอายไหม ทาร่าไม่เอาก็ได้ โธ่ขี้งก ซ่อน หาจังหวะดีๆกัน ถอยครับผมถอยครับผม แวนเราโหดนะ ดูวิ่งหลังสุดเลยแวนใจเย็นเย็น นี่นะหนึ่งทีก่อนแล้วถอยเลย ถึงเวลาถอยก็ต้องถอยนะ ถอย กันให้ถอยเลย โอ้นาคอสพุ่งเข้าไปโหดอีกแล้ว อิลูเมียตาม ไปช่วยโอ้โหอิลูเมียเราโหดไปล่ะ สะบัด อิลูเมียอยู่หลังสุดน่ะคอยกันเพื่อนให้อ่ะโหดว่า ส่วนแท้ง2คนครับเลือดไม่มีฮะมาเติมเลือด แวน นายเป็นพลังโจมตีเดียวของทีมเรานะนาย เติมเลือดก่อนไหม เติมเลือดก่อนไหม ฟิว เติมเลือดก่อน เฮ้ย มาทางนั้นเลยเหรอ โอ้นี่ฮะไวโอเลตขอหน่อยนิดเดียวเอ้ยแวนเจ๋ง ถอยไม่ทันแล้ว อ้าวค้างเหรอค้างเหรออ้าวโดนดิ มันต้องโดนแล้วแหละ ไม่เอา สกิดนิดเดียวพอถอยกลับบ้านโดนตีป้อม แบทแมนจ๋าขอชีวิตหน่อย แบทแมนขอหน่อยเอาหาย อยู่ไหนวะนี่ ขอหน่อย เอ้ยแวนปัดบาส เฮ้ยโหดปะล่ะ มังกรฮะมังกรตัวนี้ต้องเป็นของเรา ได้แล้วแหละตึง มังกรของข้าได้แล้วตัวแรก ช้างเรียกรวมกลุ่มนะ ไป เอ้ยทาร่าอยู่ข้างหลัง ทาร่าข้างหลังทาร่าอ้าวนิ่งอ้าวเสร็จดิเน็ตหลุดสินะโดนอ่ะปั่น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 ดูแวน อันติทีเดียวหายไป2หลอดกว่า อิลูเมียเรานี่มันโหดจังเว้ย เข้าไปอยู่เฉยเลย ไอ้ไวโอเลตขอหน่อยดีไวโอเลตนิดเดียวนิดเดียวขอหน่อยนิดเดียวนิดเดียวขอชีวิตหน่อยเอ้ยนิดเดียว ได้ฮะ แบทแมนจ๋าแบทแมนแบทแมนไม่ได้ แบทแมนจ๋าตีป้อมแม่ง ป้อมขอป้อมหน่อยป้อมหน่อยเฮ้ยเนี่ยได้แล้วเนี่ยแม่งตายหมดแล้วแทงป้อมแม่งเลย นั่นแหละ สืบ สืบจากโดนกดมาทั้งเกมนี่แหละพลิกพลิกพลิกชนะจ้า เฮ้ยอีลูเมียได้ MVP ครับยงยีโคตรเทพ ติ้งได้แล้ว1ดาว ไหนดูสกอร์สิ MVP 9.0 ของเรา 8.6 นะแวน 8.9 เห็นไหมเก่งใครว่าแวนอ่อนนะฮะมันอยู่ที่คนเล่นจริงๆ